ช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างปานใดครับ <laughs> อาจสิบ่ได้ตอบแชตตอบหยังนะครับ ก็มาอยู่ไร่นำนากับแม่ ไปทุ่งไร่ทุ่งนาแหน่เกี่ยวข้าวก็สิตอบช้านะครับ กราบขออภัยหลายๆนะครับที่นำเสนอคลิปแบบบ้านๆเอาให้เบิ่งแหน่ครับช่วงที่ได้มาพักผ่อน เอาแรงซะครับว่าง่ายๆ ก็เลยสินำเสนอคลิปแบบง่ายๆครับ ดังไฟไป มันสิจี้ก็จี้แล้วครับ <laughs> ต่อไป เดี๋ยวไปหาข้าวเหนียวมาจี้ก่อนครับจักปั้นหน่อยๆ ฟังเสียงนกเสียงกาไปครับ กาบ่มีดอกบอกเลย <laughs> มีแต่นกแจ๊กแจ๊กตื่นมาแต่เช้าครับ เบิ่งคือสวยๆบ่สวยเด้อครับอยู่นี่ จ๊ะเอ๋ สาวน้อย นี่ครับ แม่ใหญ่ทวด <laughs> อยู่ <laughs> เล่นนำจ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะแหละ สวัสดีค่ะก่อนเลย สวัสดีค่ะสวยๆก่อนเร็ว เร็ว จ้าสวยๆก่อนเขิน เวลาน่ะเต้นดงๆดงๆครับ ฟ้อนใส่อย่างงาม <laughs> แม่ก็หันหลังผิงไฟผิงข้างหลังอะครับแล้วก็หันหน้าใส่ครับ อุ่นๆครับ อากาศ ตอนนี้เย็นสบาย ไก่ก็มาแต่ขัน6 โมง 6 โมง 20ตอนนี้ สดๆร้อนๆครับ <laughs> อุ่นๆเนาะแม่ หนาว คิงผู้เฒ่าก็หนาว <laughs> ครับ แค่นี้ครับ